งนองเต็มถนน โชคลาภกำลังจะเข้ามา เพราะฉะนั้นนะครับ หลังจากคุณฝันแบบนี้ครับ ผมแนะนำให้คุณตั้งสติ เคลียร์สิ่งที่มันรกๆออกจากชีวิตคุณไปนะครับ แล้วเปิดใจครับให้กับการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ ความสำเร็จสิ่งดีๆอะไรบางอย่างกำลังรอคุณอยู่นะครับ ที่สำคัญนะครับ หลายคนที่ฝันแบบนี้อยากเสริมดวงให้เฮงให้แน่น ให้ปังให้เร็วมากกว่าเดิมนะครับ ผมบอกเลยว่าพลังแห่งแรงความฝันของการเลือดเนี่ย การฝันเห็นเลือดแบบนี้ยิ่งเจิ่งนองเยอะๆแบบนี้นะครับ มันเป็นฝันที่แรงนะครับ พลังแรงๆแบบนี้ ถ้าคุณเสริมดวงด้วยการดูแลคุณพ่อคุณแม่นะครับ เปลี่ยนในเรื่องของกระเป๋าเงินกระเป๋าตังค์นะครับ เพื่อเสริมเกราะคุ้มกันนะครับ เรียกโชคเรียกลาภเข้ามาในกระเป๋านะครับ ผมแปะไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ลองกดดูได้นะครับ เผื่อคุณจะได้ของดีติดตัวไว้นะครับ ของที่ดีไม่ต้อง